ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Core Keeper นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีหาดาบเทพนะครับ หรือดาบบทเพลงแห่งรูน ซึ่งบทเพลงแห่งรูนเนี่ยเป็นดาบที่ดีมากนะครับ มันไม่มีวันพังแล้วก็ damage แรงนะครับ ยังมีดูดเลือดด้วยนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการหากันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องมี NPC ที่ขาย แผ่นหนังรูนให้เราก่อน ซึ่งราคาของแผ่นหนังรูนเนี่ยอยู่ที่ 2,000 บาท ผมเรียกว่าบาทเลยแล้วกันนะครับ 2,000 หน่วยเงินของเกมนี้นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราซื้อมาแล้วเนี่ย ในนั้นเนี่ยมันจะมีเขียนบอกว่าให้เราใช้ดาบชำรุด คมดาบกระเทาะ อัญมณีสุกใส แล้วก็เหล็กนะครับ ประมาณนี้ในการสร้างนะครับ ทีนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องชิ้นส่วนแต่ละส่วนที่ใช้ในการคราฟดาบบทเพลงแห่งรูนนะครับ เริ่มจาก ด้ามชำรุดนะครับ ด้ามชำรุดเป็นชิ้นส่วนที่หา drop ได้จากโซนหินนะครับโซนหินในที่นี้ก็คือโซนที่เป็นกำแพงหิน แล้วก็จะมี ในโซนนั้นเนี่ยจะมี ไหนะครับที่มีแสงสีฟ้าเปล่งแสงสีฟ้าออกมานะครับ กับที่มีต้นเสาล้มอยู่นะครับ ทั้งสองอย่างนี้ถ้าเราไปทุบมันเนี่ยจะมีโอกาสที่จะ drop ดาบชำรุดด้ามชำรุดออกมานะครับ ซึ่งโอกาสการ drop เนี่ยน้อยมากนะครับ ต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาลนะครับ ต่อไปคมดาบกระเทาะนะครับ คมดาบกระเทาะเนี่ยเป็นสิ่งที่หาได้ง่ายที่สุดก็ว่าได้นะครับ ในทั้ง3ชิ้นนะครับ แต่ map ที่จะหาคมดาบกระเทาะได้เนี่ยคือ map ป่านะครับ ซึ่งเป็น map ที่เราจะสามารถไปได้หลังจากที่เรากำจัดบอส3ตัวแรกได้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราเข้าไปในป่าเนี่ยให้เราเดินหา เป็นคล้ายๆซากโบราณสถานนะครับ ที่มันจะมีประตูกั้นอยู่แบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราถือดอก ทิวลิปเรืองแสงครับ มันจะทำให้ประตูเปิดออกและเข้าไปข้างในนะครับ ก็จะเจอกับคมดาบกระเทาะนั่นเองนะครับ และอันสุดท้ายนะครับอัญมณีสุกใสนะครับ อัญมณีสุกใสเนี่ยจะอยู่ใน dungeon ซึ่ง dungeon เนี่ยจะตั้งอยู่ในโซนของหินเช่นกันนะครับ ในระหว่างที่เราหาดาบด้ามชำรุดเนี่ยเราก็หาอัญมณีสุกใสไปด้วยพร้อมกันนะครับ ซึ่งอัญมณีสุกใสเนี่ยจะอยู่ในหีบซึ่งอยู่ใน dungeon อีกทีหนึ่งนะครับ เปิด dungeon เปิดหีบออกมานะครับ ก็จะมี ของชิ้นนี้อยู่ข้างในหีบนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราได้ของทั้งหมดครบแล้วเนี่ย ให้เราถือ แผ่นหนังรูนเอาไว้ในมือนะครับ แล้วก็กดใช้นะครับ มันก็จะรวมออกมาเป็นบทเพลงแห่งรูนให้เรานั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็นี่ก็เป็นวิธีการทำอาวุธที่ดีที่สุดในตอนนี้ของเกม Core Keeper นะครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณและบ๊ายบายจ้า